เรื่องราวของการหายตัวไปอย่างเป็นปริศนาของหญิงสาวคนหนึ่งที่สถานีรถไฟคิซารางิที่โด่งดังมากในโลกโซเชียลของญี่ปุ่น สวัสดีครับ มีเรื่องไรเล่าในตอนนี้จะเป็นเรื่องเล่าหลอนๆจากประเทศญี่ปุ่นกันอีกแล้วนะครับ โดยที่เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าถึงเหตุการณ์การหายตัวไปอย่างเป็นปริศนาของหญิงสาวที่ได้นั่งรถไฟไปลงยังสถานีคิซารางิ ซึ่งสถานีแห่งนี้มันก็ไม่ได้มีอยู่ในแผนที่ของประเทศญี่ปุ่น โดยที่ต้นเรื่องเล่านี้นะครับ ถูกเล่าเอาไว้ในกระดานเว็บบอร์ด เว็บไซต์กระดานข่าวและรูปภาพชื่อดังอย่าง ทู Channel ของประเทศญี่ปุ่น ลงเอาไว้เมื่อปี สองพันสี่ นะครับ โดยที่วิธีการนำเสนอเรื่องราวนั้นจะเป็นการเล่า ผ่านทางการแชทข้อความเสมือนหนึ่งว่าเรากำลังได้อ่านการบรรยายถึงเหตุการณ์สดๆ ผ่านจากการอ่านแชทข้อความในกระดานเว็บบอร์ดนะครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับ ถูกถ่ายทอดโดยผู้ใช้งานที่เป็นปริศนาในตอนแรก เธอได้โพสต์ข้อความเล่าเรื่องราวของตัวเองตอนที่นั่งอยู่บนรถไฟ แล้วได้พบกับเหตุการณ์สุดแปลกประหลาด ซึ่งมันก็เป็นวิธีการเล่าเรื่องราวแบบเรียลไทม์ จะเหมือนกับว่าเราได้อ่านกระทู้ในขณะนั้น กำลังได้ร่วมลุ้นอยู่ในเหตุการณ์สยองขวัญนี้ไปด้วย ตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบเรื่อง เอาละครับ เพื่อให้ได้อรรถรสในการรับฟังเรื่องราวนี้ ผมก็อยากให้คุณผู้ชมหลับตา แล้วลองนึกภาพตามนะครับว่าเหตุการณ์ที่ผมกำลังเล่าต่อไปนี้ คุณผู้ชมเหมือนกำลังนั่งดูไลฟ์สด หรือกำลังอ่านแชทรายงานเหตุการณ์สดๆ ผ่านทางตัวหนังสือนะครับ โดยที่ผมจะขอเล่าในแบบการบรรยายเหตุการณ์เรียงตามลำดับเวลาแบบในกระทู้เลยนะครับ เรื่องราวมันก็เริ่มต้นแบบนี้นะครับ ในกระดานหน้าเว็บบอร์ด เรื่องเล่าลึกลับของเว็บไซต์ ทู Channel ได้มีคนตั้งกระทู้ขึ้นมาว่าให้โพสต์เรื่องแปลกๆรอบๆตัวคุณกันเถอะ ต่อมาก็ได้มีบุคคลนิรนามโพสต์ลงไปเมื่อวันที่หนึ่งเดือนแปดปีสองพันสี่ เวลา ห้าทุ่มสิบสี่นาที บุคคลนิรนามดังกล่าวได้โพสต์ว่านี่อาจจะเป็นเรื่องที่ฉันคิดไปเองก็ได้ ฉันสามารถโพสต์ถามเรื่องนี้ได้หรือไม่ จากนั้นไม่นานก็ได้มีผู้ใช้งานในเว็บบอร์ดได้ตอบกลับมาว่า เอาเลย มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเหรอ ฉันนั่งรถไฟมาสักพักแล้ว แต่มันมีอะไรแปลกๆ ฉันขึ้นรถไฟขบวนนี้เป็นประจำ แต่ในช่วงเวลา ยี่สิบ นาทีที่ผ่านมา รถไฟมันไม่ได้หยุดจอดที่สถานีไหนเลย ซึ่งปกติ รถไฟจะต้องจอดตามสถานีในทุกๆ เจ็ดถึงแปด นาที และบนขบวนรถไฟนี้ก็มีผู้โดยสารอยู่ทั้งหมดเพียง ห้า คนเท่านั้นเอง แต่พวกเขากลับนอนหลับกันทั้งหมดเลย ชาวเน็ตก็ได้ตั้งกระทู้ถามกลับมาว่า ไม่ใช่ว่าคุณขึ้นรถไฟผิดเหรอ เป็นรถไฟด่วนพิเศษหรือเปล่า คือถ้าเป็นรถไฟด่วนพิเศษของญี่ปุ่นเนี่ย เขาจะไม่ได้จอดแวะทุกสถานีนะครับ ห้าทุ่มยี่สิบเก้านาที บุคคลปริศนาก็ได้โพสต์ตอบกลับมาว่า บางทีคุณอาจจะพูดถูก ฉันอาจจะขึ้นรถไฟผิดขบวนเองก็ได้ ฉันจะรอดูอีกสักหน่อย หากสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติอื่นๆ จะทำการโพสต์อีกครั้ง ชาวเน็ตจึงได้โพสต์แนะนำเธอไปว่า ให้ลองเดินไปที่ตู้คนขับรถไฟสิ แล้วลองไปสอบถามกับพนักงานรถไฟดูก่อนไหม ในเวลาเที่ยงคืน บุคคลปริศนาก็ได้โพสต์ตอบกลับมาว่า ที่ตู้หัวขบวนรถไฟของห้องคนขับ มันมีม่านบังปิดอยู่ เลยมองไม่เห็นคนขับรถไฟ หรือพนักงานรถไฟเลย แต่เห็นเป็นป้ายชื่อรถไฟเขียนบอกเอาไว้ว่า รถไฟขบวนนี้เป็นของจังหวัดชิซึโอกะ มีคนแนะนำเธอไปว่า ทำไมคุณไม่ลองเคาะที่หน้าต่างประตูดูล่ะ ต่อมาบุคคลนิรนามที่ได้โพสต์บอกเล่าเรื่องราว ก็ได้พิมพ์ชื่อจริงๆของตัวเอง บอกให้กับทุกคนในเว็บบอร์ดได้รับรู้ ว่าเธอชื่อฮัตสึมิ ซึ่งชื่อนี้ก็น่าจะเป็นผู้หญิงกันนะครับ มาถึงตรงนี้เหมือนเธอกำลังอยากจะบอกให้ทุกคนได้รับรู้ว่าตัวเธอนั้นมีตัวตนอยู่จริง และกำลังอยู่ในสถานที่เกิดเหตุนั้นจริงๆ เที่ยงคืนแปดนาที ฮัตสึมิตอบกลับไปในกระทู้ว่า ฉันลองเคาะดูแล้ว แต่ไม่มีใครตอบกลับออกมา คุณมองเห็นสถานที่อะไรจากนอกหน้าต่างบ้างไหม มีคนตั้งกระทู้สอบถามไป ฮัตสึมิตอบกลับมาว่า ตอนนี้รถไฟกำลังออกจากอุโมงค์ และดูเหมือนรถไฟก็ค่อยๆลดความเร็วลง แต่ปกติเส้นทางนี้ที่ฉันกลับจะไม่มีอุโมงค์นะ ในเวลาเที่ยงคืน ยี่สิบสาม นาที คุณฮัตสึมิได้โพสต์ลงอีกครั้งว่า เหมือนรถไฟจะหยุดแล้ว ที่นี่ดูเหมือนเป็นสถานีแห่งหนึ่ง อย่าบอกนะว่าคุณคิดจะลงไปสถานีนี้ ชาวเน็ตได้ตั้งคำถามขึ้นกับเธอ ฮัตสึมิก็ตอบกลับมาว่า รถไฟหยุดอยู่ที่สถานีชื่อว่าคิซารางิ ฉันสงสัยว่าควรจะลงไปหรือไม่ ฉันเองก็ไม่เคยได้ยินชื่อสถานีนี้มาก่อน ตอนนี้แหละครับ ชาวเน็ตเริ่มเสียงแตกครับ บางคนก็แนะนำให้เธอลงไป แต่บางคนก็แนะนำว่าในเวลาแบบนี้อย่าลงไปเลยมันอันตราย นั่งรถไฟต่อไปให้ถึงสถานีปลายทางดีกว่า สี่นาทีต่อมา คุณฮัตสึมิได้โพสต์ตอบกลับมาว่า ฉันลงมาแล้วล่ะ ในสถานีไม่มีคนอยู่เลย ผมลอง search หาข้อมูลอะไรเกี่ยวกับสถานีคิซารางิแล้วไม่เจอข้อมูลอะไรเลย ชาวเน็ตรายหนึ่งพยายามลองหาข้อมูลช่วยเธอดู เที่ยงคืน สามสิบสี่ นาที ฮัตสึมิได้พิมพ์กลับมาว่า ฉันจะกลับแต่หาตารางเวลารถออกไม่เจอเลย รถไฟยังคงจอดอยู่ เลยคิดว่าจะกลับขึ้นไปนั่งที่รถไฟน่าจะปลอดภัยกว่าอยู่ที่สถานี อ้าว แต่รถไฟดันออกไปแล้วในขณะที่ฉันกำลังพิมพ์ข้อความนี้อยู่ แล้วมีตัวอาคารใกล้เคียงที่มีผู้คนอยู่บ้างไหม อากาศน่าจะหนาวนะแถวนั้น ระวังตัวด้วย มีชาวเน็ตพิมพ์ตอบกลับเธอไป เดี๋ยวว่าจะลองหาแท็กซี่ดู ขอบคุณมากค่ะ ดูเหมือนว่าเรื่องราวน่าจะจบลงด้วยดีนะครับ แต่ก็มีชาวเน็ตคนหนึ่งแย้งขึ้นมาว่า รถไฟที่เธอขึ้นน่าจะเป็นขบวนสุดท้ายได้ผ่านไปแล้วนะ เวลานี้การหาแท็กซี่น่าจะยากแล้วล่ะ เที่ยงคืนสี่สิบเอ็ดนาที คุณฮาซึมิได้กลับมาโพสต์อีกครั้ง ไม่มีแท็กซี่เลย ที่นี่เป็นสถานที่แปลกๆ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีคนอยู่เลย ฉันควรทำยังไงดี ลองโทรหาบริษัทแท็กซี่ดูไหม เวลาเที่ยงคืนสี่สิบแปดนาที คุณฮาซึมิได้ตอบกลับมาว่าฉันลองโทรหาที่บ้านให้มารับ แต่พ่อแม่ของฉันดูเหมือนจะไม่รู้ว่าสถานีคิซารางิอยู่ที่ไหน แม้ว่าพวกเขาจะลองมองหาตามบนแผนที่แล้วก็ตาม ตอนนี้ฉันเริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมาหน่อยแล้วสิ แล้วคนอื่นล่ะ เธอลงมาที่สถานีนี้คนเดียวเหรอ ชาวเน็ตตั้งคำถามกับเธอ ฉันลองหาโทรศัพท์แล้วแต่ไม่มีคนอื่นก็ไม่ได้ลงมาด้วย ตอนนี้ฉันก็เลยอยู่คนเดียวที่สถานีชื่อคิซารางิจริงๆนะในตอนนั้นนะครับ คุณฮาซึมิก็ได้มาพบว่าไม่มีใครเลยนอกจากตัวเธอที่อยู่ในสถานีรถไฟแห่งนี้ และแม้แต่คนบนโลกโซเชียลก็ไม่รู้เลยว่าเอ๊ะสถานีคิซารางิเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนในประเทศญี่ปุ่น ชาวเน็ตคนหนึ่งจึงได้โพสต์ถามเธอไปว่า ลองบอกชื่อสถานีก่อนหน้าที่เธอจะลงหรือชื่อสถานีถัดไปหน่อยได้ไหม ที่ป้ายมันไม่เขียนบอกเลยว่าสถานีก่อนหน้ากับสถานีถัดไปชื่อว่าอะไร ฮาซึมิตอบ มีคนแนะนำให้เธอลองเดินกลับตามรางรถไฟไปสิ เพราะเป็นสถานีรถไฟแถวนี้อาจจะมีบ้านคนอยู่ก็ได้ เที่ยงคืนสิบสองนาที ฮาซึมิได้พิมพ์ตอบข้อความกลับมาอีกครั้ง นั่นสินะ มัวแต่ตกใจไม่ได้ทันสังเกตอะไร ระหว่างที่เดินไปตามรางรถไฟก็ว่าจะรอโทรศัพท์จากครอบครัวไปด้วยดีกว่า เมื่อกี้ลองหาข้อมูลของเมืองและสถานที่ดูแล้ว แต่ว่าพอ search ไปมัน error ซะอย่างนั้น อยากกลับบ้านเร็วๆจัง ใกล้ๆแถวนั้นไม่มีอะไรอยู่เลยจริงๆ เห็นแต่ทุ่งหญ้ากับภูเขา แต่ก็คิดว่าถ้าเดินไปตามรางรถไฟก็อาจจะได้เจอกับบ้านคน จะลองพยายามดูนะ ขอบคุณทุกคนมาก และคิดว่าถ้าฉันโกหกก็ได้ แต่ถ้าเจอปัญหาอะไรอีกจะขอโพสต์คำปรึกษาอีกนะ เธอน่าจะรออยู่ที่สถานีจนกว่าจะเช้าดีกว่าไหม ชาวเน็ตต่างก็ให้คำแนะนำกับเธอ หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที ฮาซึมิได้กลับมาโพสต์อีกครั้ง พ่อฉันโทรมาได้คุยกันหลายเรื่องเลย แต่ก็ไม่รู้ตำแหน่งที่แน่ชัดของสถานี พ่อเลยบอกว่าให้ลองโทรหาตำรวจ ถึงฉันจะไม่ค่อยอยากทำ แต่ก็จะลองโทรขอความช่วยเหลือเขาดู หนึ่งนาฬิกาห้าสิบห้านาที คุณฮาซึมิได้โพสต์กลับมาอีกครั้ง ฉันโทรหาตำรวจและพยายามอธิบายสถานการณ์อย่างเต็มที่ แต่พวกเขากลับคิดว่าฉันล้อเล่น แถมยังโกรธฉันอีก ฉันรู้สึกกลัวขึ้นมา เลยขอโทษเขา แล้วก็วางสายไปแล้ว บริเวณรอบๆสถานีตอนนี้สภาพเป็นยังไง มีอะไรอยู่แถวนั้นบ้างไหม ชาวเน็ตได้ตั้งคำถามกับเธอ ตอนนี้มันมืดมาก เหมือนจะได้ยินเสียงกลองปนกับเสียงกระดิ่งดังมาจากที่ไกลๆ ตอนนี้ฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้ว เดินกลับไปที่สถานีก่อนดีกว่า ถ้าหลงทางยังไงก็กลับไปที่จุดเริ่มต้นน่าจะดีที่สุด เสียงกลองกับกระดิ่งน่าจะมีงานเทศกาลละมั้งแถวนั้น ชาวเน็ตคนหนึ่งได้ตั้งข้อสังเกต สองนาฬิกาหนึ่งนาที ฮัตสึมิโพสต์ตอบกลับมาว่า คุณอาจจะคิดว่าฉันโกหกก็ได้ แต่ฉันกลัวที่จะมองย้อนกลับไปข้างหลัง ฉันอยากกลับไปที่สถานี แต่ฉันไม่กล้าหันหลังกลับไป ตอนนี้ฉันได้ยินเสียงคนจากข้างหลังว่า เฮ้ย ห้ามเดินบนทางรางรถไฟนะ มันอันตราย ฉันก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นนายสถานีแน่ๆ เลยหันหลังกลับไป ก็เจอเป็นคุณลุงที่มีขาข้างเดียว ยืนห่างไปประมาณสิบเมตร แต่แล้วจู่ๆลุงคนนั้นเขาก็ได้หายไปต่อหน้าต่อตาฉัน ตอนนี้ฉันกลัวมากจนขยับตัวแทบไม่ได้เลย ฮัตสึมิ ทำใจร่มๆไว้ ลองตามเสียงกลองไป อาจจะมีใครกำลังตีกลองอยู่แถวนั้นก็ได้นะ ชาวเน็ตต่างให้คำแนะนำและให้กำลังใจฮัตสึมิ ตอนนี้ฉันไม่สามารถเดินหรือวิ่งได้เลย เหมือนเสียงกลองมันดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว สองนาฬิกายี่สิบนาที ฮัตสึมิได้โพสต์อัปเดตสถานการณ์ว่า ฉันยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าหกล้มจนเลือดออก แล้วส้นรองเท้าก็หัก เลยทำได้แค่นั่งนิ่งๆอยู่บนพื้น ฉันไม่อยากตายนะ สองนาฬิกาสามสิบห้านาที ฮัตสึมิได้โพสต์บอกสถานะอีกครั้งว่า ที่บ้านโทรมาแล้ว เหมือนว่าพ่อโทรเรียกตำรวจได้แล้ว แต่ตอนนี้เสียงกลองกับเสียงกระดิ่งมันดังใกล้เข้ามาอีกแล้ว สิบห้านาทีต่อมาคุณฮัตสึมิโพสต์อีกครั้ง ฉันพยายามเดินหนีเสียงกลองกับเสียงกระดิ่งจนมาถึงอุโมงค์ ข้างหน้ามันเขียนว่าอุโมงค์อิซานุกิ ถ้าออกจากอุโมงค์ได้อย่างปลอดภัย ฉันจะมาอัปเดตอีกครั้งนะ สามนาฬิกาสิบนาที ออกจากอุโมงค์ได้แล้ว ข้างหน้าเหมือนจะมีใครยืนอยู่ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำของทุกคนนะ บางทีถ้าเป็นตอนนี้คนอาจจะเข้าใจผิด คิดว่าฉันเป็นผีก็ได้ เพราะหน้าฉันเต็มไปด้วยน้ำตาเลยล่ะ หยุดก่อนฮัตสึมิ ใครจะไปยืนอยู่ตรงแถวบริเวณนั้นในตอนตีสาม มันน่าแปลกใจมาก ระวังตัวด้วยนะ สามนาฬิกายี่สิบนาที ฮัตสึมิได้โพสต์อีกครั้ง ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วง คนที่ฉันเจอนั้นเขาใจดีมากๆเลยล่ะ เขาเสนอว่าจะขับรถพาไปส่งที่สถานีรถไฟที่อยู่ใกล้ที่สุด ที่นั่นดูเหมือนจะมีพวกโรงแรมอยู่ด้วย ขอบคุณทุกคนมากนะ ฉันถามเขาว่าแถวนี้เรียกว่าอะไร เขาบอกว่าแถวเนี้ยเรียกว่าฮินะ ขอโทษนะ ฮินะนี่คือที่ไหนของประเทศญี่ปุ่นเหรอฮาซึมิ ชาวเน็ตเริ่มสงสัย ในเวลาต่อมาฮาซึมิได้โพสต์อีกครั้งว่า คนที่เขาเจอขับรถกำลังมุ่งตรงไปฝั่งที่ภูเขามาสักพักแล้ว ฉันไม่คิดว่าสถานที่นั้นจะเป็นที่ที่มีสถานีรถไฟได้ แถมตอนนี้คนที่ฉันเจอเขากลับเงียบสนิทไม่พูดไม่คุยอะไรกับฉันเลย คุณได้โทรบอกสถานการณ์กับพ่อแม่แล้วหรือยัง แล้วรีบโทรหาตำรวจด้วย มันอันตรายมากนะ ขึ้นรถมากับคนอื่นในเวลาแบบนี้ ชาวเน็ตเริ่มเป็นห่วงความปลอดภัยของฮาซึมิกันมากขึ้น สามนาฬิกาสี่สิบสี่นาที ฮาซึมิได้โพสต์อีกครั้งหนึ่งว่า แบตของฉันใกล้จะหมดแล้ว ฉันเริ่มรู้สึกแปลกๆ ฉันเลยคิดว่าจะหาโอกาสหนีลงจากรถ เพราะคนที่ฉันเจอเขาเริ่มพูดพึมพำกับตัวเองเกี่ยวกับสิ่งแปลกประหลาดมาพักหนึ่งแล้ว โพสต์นี้คงจะเป็นโพสต์สุดท้ายของฉันแล้วล่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีข้อความอะไรจากฮาซึมิพิมพ์ตอบกลับมาอีกเลย เรื่องเล่านี้ก็โด่งดังในประเทศญี่ปุ่นมากนะครับ เมื่อตอนปี สองพันสี่ แล้วมันก็ได้ถูกแชร์ส่งต่อๆกันไปบนโลกโซเชียล และก็ยังมีฉบับปรับปรุงเสริมเติมแต่งในเรื่องราวไปกว่าอีกสี่เวอร์ชั่นเลยนะครับ แล้วท้ายที่สุดเรื่องราวของสถานีรถไฟคิซารางิก็ได้กลายมาเป็นตำนานเมืองสมัยใหม่ของญี่ปุ่นไปในที่สุดนะครับ ซึ่งพอผมมาลองหาข้อมูลที่ตั้งของสถานีคิซารางิในแผนที่จาก Google Earth มันก็หาไม่เจอจริงๆนะครับ มันเลยทำให้ผมคิดว่าคุณฮัตซึมิเนี่ยอาจจะหลุดเข้าไปอีกมิติหนึ่งอะไรแบบนี้หรือเปล่า หรือว่ามันจะเหมือนกับอย่างตำนานเรื่องอุโมงค์ผีอินุนาคิที่ผมเคยได้เล่าเอาไว้ ที่บอกว่าถ้าหากเข้าไปในอุโมงค์นี้ตอนตีสามมันจะพาเราไปพบกับหมู่บ้านโบราณอย่างอินุนาคิอะนะครับแหมแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยทำไมเราหลุดไปอีกมิติหนึ่งแล้ว สัญญาณเน็ตมันก็ยังตามมาได้อีกนะครับสำหรับเรื่องเล่าหลอนๆของสถานีคิซารางินี้นะครับ ต้องยอมรับเลยนะครับว่าวิธีการเล่าเรื่องตำนานเมืองสมัยใหม่แบบนี้ ผมว่ามันเป็นการเล่าได้แบบสร้างสรรค์ แล้วก็จบแบบอื่นๆมึนๆ ให้เราไปคิดกันต่อเองตามสไตล์เรื่องสยองของญี่ปุ่นนะครับ แถมมีความร่วมสมัยเอามากๆเลยนะครับ กับการถ่ายทอดเรื่องราวผ่านทางการแชทข้อความ โดยการดำเนินเนื้อเรื่องกันแบบถามมาตอบไปสนุกตื่นเต้นลุ้นไปกับในเหตุการณ์ดีเหมือนกันนะครับ ส่วนจะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องแต่งนั้น ถ้าถามในความรู้สึกผมนะครับ ก็ขอตอบได้เพียงว่าขอให้เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริงก็แล้วกันนะครับ แต่จะว่าไปเล่าเรื่องนี้แล้วก็ทำให้นึกถึงเรื่องผีรถเมล์ในยุค เก้าสิบ อยู่เหมือนกันนะครับ ไว้มีโอกาสจะมาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นกันว่าอย่างไรกับตำนานเมือง เรื่องเล่าของสถานีรถไฟคิซารางิก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ และช่วงนี้โควิดก็กลับมาระบาดหนักกันอีกแล้วนะครับ ยังไง ก็ดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจกันให้ดีๆด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์เพื่อบอกให้รู้ว่าคุณชอบคลิปนี้ แล้วฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ